คนที่กำลังคุยกับใครสักคนหรือว่ากำลังจีบใครสักคนอยู่เนี่ยคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมหรืออาจจะกำลังเจออยู่ก็ได้นะคือจู่ๆเขาก็หายไปโดยไม่มีสาเหตุไม่มีการบอกลาสักคำไม่มีการเคลียร์กันใดๆทั้งสิ้นแล้วคุณก็ได้แต่งงว่าเฮ้ยกูทำอะไรผิดวะแต่พอคุณนั่งนึกๆดูดีๆคุณก็รู้ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่าก็ทำทุกอย่างมาดีหมดไม่ใช่หรอเหมือนปกติที่เคยทำมาแต่ทำไมจู่ๆเขาถึงไม่คุยกับกูวะได้แต่ยืนงงแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ใครเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างครับถ้าหากว่าใครเคยเจอแล้วยังหาคำตอบไม่ได้คลิปนี้ครับผมมีคำตอบมาให้คุณครับแล้วผมบอกเลยว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็เจอปัญหาแบบนี้บ้างแต่ว่าผมเข้าใจมันครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะทำให้คุณเข้าใจเหมือนที่ผมเข้าใจผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมาดีทุกอย่างเนี่ยมันคือเรื่องที่ดีครับแล้วเขาก็อาจจะชอบก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่คุณควบคุมได้แต่มันจะมีบางสิ่งครับที่ต่อให้คุณทำดีแค่ไหนอ่ะสุดท้ายเขาก็จะไปจากคุณอยู่ดีด้วยปัจจัยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เช่นอะไรบ้างมาเริ่มมาเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือความรู้สึกเขาเปลี่ยนครับคนเราความรู้สึกเปลี่ยนได้ตลอดเวลาบางทีคืนนี้เขารู้สึกดีกับคุณตื่นมาทำนู่นทำนี่อะไรเข้าหูมาทักอย่างไม่รู้เกิดความคิดอะไรบางอย่างมึนๆงงๆความรู้สึกเปลี่ยนได้ทันทีนี่คือสิ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นได้และคุณไม่สามารถควบคุมมันได้ครับคือความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของเขาและอีกเวนึงที่ทำให้เกิดความรู้สึกของเขาเปลี่ยนได้คือรู้ไหมเขาเจอคนใหม่บางทีเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาอินกับคุณแต่วันนี้เขาไปงานแต่งงานเพื่อนแล้วเขาไปเจอคนใหม่ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ตรงสเปคเลยว่ะจู่ๆความรู้สึกอินกับคุณก็น้อยลงไปเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากๆนี่คือสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ข้อที่หนึ่งครับต่อมาข้อที่สองครับคือเรื่องของจังหวะเวลาครับในบางครั้งการที่คุณคุยกับใครสักคนก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขายังไม่อยากมีใครพอคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปได้ไกลคุณอยากจริงจังเขามากขึ้นแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปละไม่เอาดีกว่าเฟดดีกว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ทันทีครับเพราะอาจจะมาจากการที่เขากลัวผูกมัดก็ได้เขาอาจจะอกหักอยู่เพิ่งเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่ามาก็ได้นี่คือเรื่องของจังหวะเวลาที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ต่อให้คุณทำถูกต้องทุกอย่างก็ตามต่อมาข้อสามครับคือความเข้ากันไม่ได้ครับความเข้ากันไม่ได้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องอะไรทัศนคติเป้าหมายไลฟ์สไตล์บางคนครับชอบตัวติดกันรู้สึกว่าเนี่ยคือการแสดงความรักในมุมมองของเขาแต่บางคนรู้สึกว่าคนเรารักกันต้องมี space ให้กันบ้างถามว่าทั้งสองคนนี้ครับมีใครผิดไหมไม่มีครับทุกคนถูกในมุมของตัวเองทั้งนั้นนี่คือคำว่าทัศนคติไม่ตรงกันบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำงานละอนาคตอีกห้าปีฉันจะต้องแต่งงานมีลูกแล้วแต่บางคนชีวิตยังไม่เอาอะไรเลยสนุกสนานไร้สาระไปวันๆถามว่าสองคนนี้มีใครผิดไหมไม่มีใครผิดครับเรามีชีวิตเป็นของตัวเองแต่มันคือความเข้ากันไม่ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันคือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้คุณไม่สามารถไปควบคุมให้เขามาชอบแบบเดียวกับที่คุณชอบได้และก็อยู่กับคุณไปตลอดเพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกครับที่ทำไมจู่ๆเขาถึงหายไปเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากมานั่งเปลี่ยนแปลงใครและเขาก็ไม่อยากมานั่งเปลี่ยนตัวเองมันจึงทำให้เขาเลือกที่ว่าจากไปก็คงจะดีกว่าซึ่งนี่คือสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือความเข้าใจผิดครับผมบอกเลยว่าข้อนี้เราเจอกันบ่อยมากความเข้าใจผิดมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารคำพูดการกระทำบางทีเขาได้ยินคนอื่นพูดมาว่าอุ๊ยคุณเป็นคนแบบอยู่ด้วยยากนะไม่รู้ว่าทำไมอ่ะแต่ว่าดูดีแล้วกันความลังเลเกิดขึ้นทันทีบางทีไปเห็นคุณยืนอยู่กับเพื่อนต่างเพศคิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ความเข้าใจผิดจากการกระทำเกิดขึ้นได้ทันทีทั้งๆที่คุณก็แค่มีเพื่อนแต่เขาแค่ไม่ถามคุณเขาเลือกที่จะทิ้งคุณไป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและคุณไม่สามารถควบคุมมันได้ครับและต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือสัญชาตญาณเคยรู้สึกกับบางสิ่งบางอย่างไหมว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ว่ะไม่น่าจะโอเคว่ะไม่มีเหตุผลใดๆแต่แค่ feeling มันบอกว่าไม่น่าจะไปได้เลิกคุยดีกว่าแค่นี้ก็มีเยอะแยะไปห้าสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ต่อให้คุณชอบเขาแค่ไหนพยายามทำดีเขาแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถไปควบคุมให้ห้าสิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นได้มันอาจจะเกิดขึ้นได้สักข้อนึงขึ้นอยู่กับมุมมองของเขาการตัดสินใจของเขาอะไรหลายอย่างครับที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะอยู่คุณต่อหรือไปจากคุณดีแต่แน่นอนครับว่ามันก็มีวิธีครับที่ทำให้สิ่งที่คุณควบคุมได้เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นจนมาเอาชนะสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้บางข้อซึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้เขาจะตัดสินใจไปจากคุณยากขึ้นคืออะไรรู้ไหมคือโปรไฟล์ของคุณโปรไฟล์ไม่ใช่รูปร่างหน้าตานะโปรไฟล์คือสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณสร้างมาแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาประทับใจตัวคุณถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้การตัดสินใจว่าเขาจะไปจากคุณดีไหมหรืออยู่กับคุณต่อดีมันจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นเพราะถ้าคุณมีโปรไฟล์ที่ถึงจริงๆและคุณเป็นของหายากการที่เขาจะทิ้งคุณไปง่ายๆนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆครับผมมีคอร์สที่ชื่อว่า The Magnet คอร์สนี้ครับจะทำให้คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดที่คุณจะดึงดูดคนที่คุณชอบเข้ามาหาคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรมากมายเลยแต่เขาจะเป็นฝ่ายอยากเข้ามาหาคุณเองคนที่เขาจะไปจากคุณเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องเสียดายคุณนะเขาไม่ไปจากคุณดีกว่าซึ่งคอร์สนี้ครับผมจะบอกเลยครับว่าวิธีการสร้างโปรไฟล์เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เพศตรงข้ามเขามองหากันและสร้างยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงนี่คือสิ่งสำคัญถ้าคุณรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่คุณไม่สามารถสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณได้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นครับผมจะบอกทั้งวิธีการที่คุณจะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณได้ด้วยเพราะฉะนั้นครับคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งลองผิดลองถูกผมเป็นคนลองผิดมาแล้วคุณเป็นฝ่ายลองถูกอย่างเดียวคอร์สนี้ครับราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ว่าสำหรับ ยี่สิบ คนแรกครับที่แคปหน้าจอนี้แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอท chong charis นะครับคุณจะได้ราคาพิเศษสุดๆครับที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับถ้าหากคุณแคปหน้าจอนี้ไปถ้าหากว่าใครสนใจนะครับรีบสมัครกันเข้ามาครับคอร์สนี้จะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองห้าหกหก ครับแล้วพบกันครับ ผม chong Charis ครับ